พอละ พอละ ยังไม่ถึง3 นาทีเลย ก็โอเคนะ
ไม่ทราบว่ามีใครเคยสงสัยไหมครับว่า Lishii กับ Signature อันไหนเปิดเร็วกว่ากัน วันนี้นะครับเราจะมาทำ VS กันให้ดูนะ ก็คือแข่งกันระหว่าง Mazda นะครับ ใช้ Lishii กับใช้ Signature นะครับ
สวัสดีครับในหัว วันนี้นะครับเราจะมาโชว์นะฮะวิธีการเปิดรถ Mazda นะครับด้วย MAZ24 เนื่องจากผมเป็น Lishii Thailand ก็ต้องมีการ test ลองโชว์ให้ กับ เหล่า สายานุศิษย์ ได้ลองดูกันบ้างนะ อันนี้ล็อกอยู่นะ Mazda เนี่ยจะมีประมาณ2รุ่นนะครับ ที่ใช้กันนะ เห็นปะ คือต้องใช้รุ่นให้มันตรงรุ่นนะ อันนี้คือข้อเสียของ Lishii นะ ประเทศไทยมีสัก100รุ่นก็ต้องใช้100อันนะ อาจจะตีละอันละพันเนี่ย ก็ซื้อไป มานี้นะ โอเค อันนี้เราถ่ายไป พูดไป ก็อาจจะเปิดใช้หนึ่งนะ อย่าด่ากูมากนะ โอเค ตามนั้นเปิดได้เลย ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตอนนี้เราอยู่ท่ามกลาง ป่าเขาลำเนาไพร ค่อนข้างที่จะบรรยากาศดีดี ถ้าเป็นเครื่องมือของ Signature จะเร็วกว่านี้ อย่างที่เคยบอกเสมอช่างกุญแจสมัยนี้เครื่องมือมันง่าย คุณจะเป็นช่างกุญแจสักคนหนึ่งเนี่ย ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่เขาฝึกเป็นปีๆ เดี๋ยวนี้นี่ง่ายมากเลยอะ เรียนก็ฟรี ไม่ต้องเสียเงินค่าเรียนด้วย เฮ้ยคันนี้บิดซ้ายดีกว่าวะ ดูดิ ตอนนี้เราอยู่ในสวนเงาะ สวนเงาะนาสาร นี่เสียงนกไหม พอละ ยังไม่ถึง3 นาทีเลย ก็โอเคนะ ถ้าเกิดว่าใครที่ สนใจก็ จริงๆเราไม่ได้ขายคนนอกนะ แล้วก็มีอย่างคลิปล่าสุดที่มีคนดูอะประมาณ เท่าไหร่อะ ประมาณสัก ประมาณล้านกว่าคนน่ะ มีคนทักเข้ามาเนี่ยใน inbox เนี่ย ประมาณ330กว่าคนประมาณนี้แหละ ก็มีคนซื้อแค่ 6-7 คนเองนะ <laughs> อันนี้บอกให้รู้ไว้ว่าคนที่บอกสนใจสนใจสนใจเนี่ยเขาไม่ซื้อหรอก ถ้าคนสนใจจริงๆก็จะต้องทักเข้ามาในไลน์เพราะเรามีการกรองนึกออกปะ เรามีการกรอง เราไม่ใช่ว่าทักเข้ามา100คนขายทุกคน ก็เลยจะบอกว่าคนที่เขาสนใจจริงๆอ่ะเขาจะโทรมาหรือไม่เขาก็จะ ทักเข้ามาในไลน์ซึ่งเราก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้ว แล้วก็คนชอบถามอะไรเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่แหมคนไทยนี่สุดยอดจริงๆ เขียนไว้อยู่ตัวเบลเลอร์ 1,890 บาทไม่อ่านหนังสือเลย อาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยูทูบเบอร์ดีๆที่แบบพูดดีๆนะแต่เรา มันเป็นสไตล์เราแล้วเราพูดดีๆไม่ได้ คือคุณก็ถามอย่างเลยว่ากี่บาทกี่บาทกี่บาทเขียนอยู่ตัวเบลเลอร์180 1,890 บาท อันนี้คือแล้วก็ไอ้คนที่แบบ ที่ชอบแบบพูดว่าเครื่องมือขโมยรถยนต์เนี่ย ขโมยมันไม่ใช้วิธีนี้นะครับเขาใช้วิธีการงัดทุบกระจกนะซึ่งมันจะเร็วกว่านี้เหลือแค่10 วิ 5 วิมานั่นเองนะ ทีนี้ก็จะถามคือว่าถ้าเกิดเวลาคุณลืมกุญแจเนี่ยคุณจะเรียกใคร คุณเรียกหมอฟันเหรอ หรือว่าคุณเรียกวินมอเตอร์ไซค์หรือคุณเรียกใครคนข้าวแกง เวลาคนลืมกุญแจก็ต้องเรียกช่างกุญแจถูกปะและเครื่องมือนี้สำหรับช่างกุญแจ แล้วคนที่ซื้อไปอ่ะถ้าเขาไม่เรียนเขาทำไม่เป็นนะครับ แต่บางคนเขาก็มีอาจจะมีพรสวรรค์อะไรก็ว่าไปนะเขาอาจจะใช้ได้เขาเป็นไม่ได้เหมือนกัน แต่บางคนก็ใช้ไม่ได้นะ นั้นอยากจะบอกว่า อย่ามองโลกในแค่แง่ร้ายมากนะ ผมบอกเลยว่าทุกอย่างในโลกนี้สามารถเป็นอาวุธ สามารถฆ่าคนได้ สามารถทำร้ายคนได้นะฮะ วันหนึ่งถ้าผมกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ แล้วผม เจอคนไม่ดี เจอคนที่จะมาทำร้ายมันอาจจะใช้ ตะเกียบเนี่ยแทงคอมันตายก็ได้นึกออกมา ฉะนั้นอย่าไปมองว่าเป็นเครื่องมือของโจรกรรมมันพวกโลกสวยอะนึกออกปะ เบื่อไม่รู้จะทำไงพอผมเจอผมจะลบ คนไหนคอมเมนต์มากๆผมจะบล็อก ประมาณนั้น เขาไม่รู้ว่า คนที่ขายเนี่ยมีตัวตนจริงและเปิดบริษัทมาเป็น หลายสิบปีไม่ใช่ว่า10-20 ปี ทำตั้งแต่รุ่นพ่อ นั่นมารุ่นพี่รุ่นลูกรุ่นอากงอะไรก็ว่าไป รวมกันก็ 50-60 ปีอ่ะนึกออกปะ อ่ะตามนั้นนะครับ ถ้า คุณอยากเป็นช่างกุญแจนะตอนนี้เรามีสโลแกนใหม่ ขอโปรโมทเลยแล้วกัน ซื้อเงินสดมีส่วนลดนะครับ ผ่อนครบมีของแถมเรามีบริการสินค้าผ่อนเลยนะ โอเคนะขอบคุณมาก อย่าลืมนะครับชอบกดไลค์นะฮะใช่กดแชร์ที่อยากเป็นช่างกุญแจกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ แอนทีนี้ก็มาถึง อีกชุดหนึ่งอีกเครื่องมือหนึ่ง Signature โอเคตามนี้ เห็นไหมเห็นด้วย เราคงจะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองให้เราลองเดี๋ยวลองปรับมุมกล้องนะ โอเค แล้วก็มาถึงพระเอกของเรานะครับ Signature เครื่องมือแค่7ชิ้นตอนนี้เหลือ7แล้วนะไม่ใช่8นะ7ชิ้นไปเลยทุกอย่างเลยเห็นไหม ปกติเนี่ยการจะเปิดรถคันหนึ่งเนี่ย เราก็ต้องฝึกฝน จนเกิดความชำนาญเนอะแล้วค่อยรับงานนะ หรือไม่ก็ฝึกไป รับงานก็ได้แล้วแต่ ปกติแล้วเปิดมาได้ต้องใช้เครื่องมือทั้งหมด2เบอร์นะครับ เบอร์7กับเบอร์3แต่ผมไม่ได้เอาเบอร์3มานะเราใช้เบอร์7เดียวก็พอเนาะ ยินเสียงกิ๊กกิ๊กไหม พอกดปุ๊บรหัสคลายตัวหมดเลยเห็นไหมได้ยินเสียงไหม ออกแล้ว ประมาณนั้น เบอร์7นะครับ เบอร์7อันทรงพลังของเราเนาะ เห็นนะ ขอบคุณมากนะฮะ ชอบกดไลค์นะฮะใช่กดแชร์นะครับที่อยากช่างกุญแจกดกระดิ่งแจ้งด้วยนะครับ และสำหรับใครที่ ไม่มีเงินสดนะฮะสามารถซื้อเงินผ่อนได้นะแต่ต้องมีเงินดาวน์นะ ตามสโลแกนเราใหม่นะครับสโลแกนใหม่ของเรานะครับเป็นเขาเรียกว่ายุทธศาสตร์การ เขาเรียกว่าอะไรการเดินหน้าธุรกิจ ในรูปแบบใหม่นะครับโดยใช้คอนเซปต์ ซื้อสดมีส่วนลด ผ่อนครบมีของแถมนะครับโอเคนะครับชอบกดไลค์แชร์กดแชร์อย่าไปช่างกุญแจกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับแล้วก็ที่จบไปนั้นนะครับก็คือการแข่งกันระหว่าง Titan นะครับ Signature เบอร์7นะฮะกับ Lishi นะครับจริงๆแล้วทั้งสองอย่างก็เวลาเปิดก็ถ้าให้สรุปเลยก็ไม่ได้เชียร์นะ แต่ว่า Titan Signature ใช้เวลาเร็วกว่านะครับประมาณสัก1นาทีครึ่งหนึ่งอันนี้ฮะ หรือว่าประมาณ1นาทีไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ส่วนLishi ก็ใช้เวลาประมาณ 2 นาทีนะครับ คือเครื่องมือทั้งสองอย่างก็เปิดได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเร็วหรือช้าเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมผมมักจะบอกลูกศิษย์ทุกคนเสมอว่าการที่คุณจะเปิดเร็วได้เนี่ยหรือช้าเนี่ยขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมนะอย่างเช่นอาจจะฝนตกหรือเปล่ายุงกัดหรือเปล่าประมาณนี้นะครับกลางแดดหรือเปล่านะฮะ ฉะนั้นเราอย่าแข่งกันที่ความเร็วนะครับ เราแข่งกันที่ว่าวันนี้ฉันเปิดรถบันด้า2 นาทีได้ 2,000 อันนี้จะดีกว่านะครับคือเราอย่าแข่งที่ความเร็วเราแข่งกันที่ว่าเราเปิดแล้ว ได้เงินเท่าไหร่อันนี้จะดีกว่านะฮะ อย่าลืมนะครับซื้อสดมีส่วนลดผ่อนครบมีของแถมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ